สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆ ครับผม ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาลุ้นเบ็ดคือเก่าครับผม บรรยากาศหนองนี่ครับผม หนองนี่ที่เคยมาใส่ละเทื่อนึง มีปลาค่อ ปลาไหลครับพี่น้อง มื้อนี้สิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ มื้อนี้เราสิเริ่มไปจากฝั่งนี่ครับพี่น้อง อากาศยามมื้อเช้าก็สิเย็นครับพี่น้อง กลางเว็นฮ้อน <laughs> มาค่อนๆ สิแจ้ง สิดึกๆ มาฮอดเช้านี่สิเย็นครับพี่น้อง อากาศก็สิมีหลายฤดูครับมื้อหนึ่งนะครับ ไปลุ้นเบ็ดกันครับ เฮ้ย มันส่งเงียบแท้ละพี่น้อง โอ้ หลากลงมาเลิก โอ้โห หลากลงเลิก นี่ครับผม หม่องนี้สิเลิกกว่าหมู่เนี่ยครับ เป็นบลุก หลังนี้มีดึงลงไป ลงไปแบบนี้พี่น้อง ปลาไหลก็คัก สิอยู่บ่ เบิ่งกันครับ เลิกได้หม่องนี้ โอ้ บ่อยู่ครับ บ่อยู่ นี่ครับพี่น้อง ปลาแบบนี้ เป็นตามีหนูครับ บ่มีหนูเลยครับพี่น้อง ปลาหิมน้ำ โอ้ย ปีนี้อึดหลายครับพี่น้อง หนู นะครับ ตะเว็นกำลังขึ้นครับทางนั้น โอ้ย หลังนี้ดึงอีกแล้วครับ อยู่บ่ล่ะ หลังหั้นก็บ่อยู่ครับ
มันกันนะ ดึงสายมันกันนะ
โอ้ย คือเบาแท้พี่น้อง บ่อยู่ครับพี่น้อง เบาวิวเลย โอ้ ครับพี่น้อง มื้อนี้ คือบ่เนาะ คือบ่พี่น้อง หลังนี้คือลากลงมาเลิกแท้ หลังนี้มีติ่งๆ อยู่เด้ครับพี่น้อง มีติ่งๆ อยู่ หลากมัน โอ้ พี่น้อง มีปลาอยู่ครับ โอ้ ปลาดุกครับ ปลาดุก นี่ พี่น้อง ปลาดุก โอ้ย กำลังป่นแซ่บเลยรุ่นนี้ นี่ครับผม ปลาดุกงามๆ เลย นี่ กำลังป่นแซ่บครับ กำลังป่นแซ่บรุ่นนี้ โอ้ เดี๋ยวผมเก็บก่อนละ เอาขึ้นจังใดล่ะ มีมีดนำได้ปลาดุกนี่ ครับผม ปลาดุกมันมีมีด ยก หญ้าขึ้นหลายแท้ล่ะ ครับ ใส่ถุงสีเลย ครับ แต้มแรกเป็นปลาดุกครับ โอ้ย มื้อนี้ถืกบ่ดีปานใดเด้อครับพี่น้อง เบิ่งเบ็ดนิ่งๆ อยู่ครับ สายบ่ค่อยดึงเลย นี่ครับ เดี๋ยวให้น้ำมันหยับลงไปอีกจักหน่อย ปลาก็บ่หลายครับปีนี้ <laughs> บางหลังเหยื่อยังๆ คือเก่าครับ นี่ครับพี่น้อง เหยื่อยังๆ คือเก่าเลย <laughs> มีปลากิน โอ้ มื้อนี้ปลากินเบ็ดบ่ดีครับ โอ้โห หม่องนี้เป็นบวกตัวนี้ <laughs> โอ้ บ่ถืกครับหลังนั้น โอ้ย <laughs> เงียบเถอะพี่น้องเอ้ย เอา หลังนี้ มีการดึงปอมลงไปจังซั่นนะครับพี่น้อง นั่น บ่อยู่สองหลังเลยครับแบบนี้ หลังนี้สิเป็นจังใด หลังนี้สิเป็นจังใด โอ้โห พี่น้อง เบิ่งตัวนี้ ใหญ่เลยครับบัดนี้ เอ้ย นี่ครับผม เอาแล้ว ปลาไหล ปลาไหลตัวใหญ่แท้วะพี่น้อง สวยๆ งามๆ พี่เบิ้มอีกแล้ว เอา ปลาไหลอ้วนเป็นอ้วนครับ โอ้ย ปลาไหลตัวนั้นอ้วนๆ พี่น้อง สั่นอุปุเลย ทางนี้สายหย่อนครับ บ่ถืกครับ นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้มันบ่กินเหยื่อครับ ปลา เอา กล้องเกือบล้ม อู้ นิ่งครับพี่น้อง ทางนี้ก็นิ่ง เอ้ย อยู่หม่องเลิกๆ พี่น้อง มันคือจั่งลากไปไกลกว่าเก่า บ่มีหยังลากดอกครับนะ อยู่หม่องเก่า หลังนี้มีปลาดึงมาครับพี่น้อง โอ้ย โตปลาไหม มันสีเบิ่งโตปลาพี่น้อง คอ โลกว่า ปลาหน่อยหลายครับ ปีนี้มันแล้ง มันแล้งแล้วปลามันไข่ละ เฮาคนนี้ เฮาก็ซ้ำนี่ มื้อนี้ปลาบ่ค่อยกินเหยื่อปานใดครับพี่น้องนี่ เหยื่อยังคือเก่า เหยื่อยังหลายหลังอยู่ครับพี่น้อง ปลาบ่หลาย นี่พี่น้องเพิ่นว่าผู้บ่เอาบั้งลั่นมาใส่ บั้งลั่นนี่มีเซียนบั้งลั่นเขาเจ้าใส่เด้อครับพี่น้อง ผมก็บ่แม่นเซียนบั้งลั่นปานใด เขาเจ้าใส่ก็บ่ได้เด้อครับพี่น้อง ต้องเจอเซียนเบ็ด ต้องเจอเบ็ดผมครับ เจ้าใส่มันบ่ถืกครับพี่น้อง ฉลาดด้วยกันนะครับ ปลาคู่มื้อนี่ก็ได้ บ่ได้กินง่ายๆ เด้ครับ นี่ เหยื่อมันยังบ่กินเลยครับนี่ ว้าย ปลากินบ่ดีครับพี่น้อง นี่ เป็นเหยื่อยังเก่า ยังนี่ก็นิ่งครับ เบ็ดยังบ่หลายแล้วครับพี่น้อง สิเบิดแล้ว ทางนี้ก็นิ่งครับพี่น้อง สมุนผมมานำหมุน จักแม่นไล่หยังอยู่นำป่าพุ้นครับ <laughs> โอ้ย ไล่นกไล่หยังไปตามภาษาครับ แล่นมานำ โอ้ย หลังนี้ก็เงียบพี่น้อง พี่น้อง เบ็ดเฮาเบิดละ สรุปได้สามโตนั่นแหละครับมื้อนี้ ไปเบิ่งผลงานกันครับ พุ้นนะพี่น้อง เสียงนก ทั้งเปิ้นม่วน เบิ่งผลงานกันครับ โลกกลัว <laughs> นี่ครับพี่น้อง เบิ่งปลาไหลตัวนี้ ตัวนี้พี่น้อง สุดยอดเลย โอ้ อ้วนตับพี่น้อง กันครับผม ปลาดุก ปลาดุกกำลังพบปน หักเงี่ยงก่อนครับพี่น้อง คันบ่หักเงี่ยงบ่ได้เด้อครับเนี่ย ปลาดุก มันเถื่อมันอันนี้มันสิดเจ้าของ เป็นแผลเบิดนะ คราวเดียวสิดเจ้าของเลย ว้าย มาห่าวแท้ นกไหม นี่ครับ ถือว่าก็คุ้มอยู่เด้อครับพี่น้อง ได้ตัวงามอยู่ โอ้ย มานี่ มานี่ มาเร็ว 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 มานี่ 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 มา มา <laughs> โอ้ย บินอ้อมข้างอ้อมแอว มานี่ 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 พุ่น พุ่นครับพี่น้อง นก เอ้า เพิ่นนี่ก็มา ไปไล่นกพุ่น ครับผม มื้อนี้หากินแบบบ้านๆ กะพาพี่น้องมาลุ้นเบ็ดนะครับ ผลงานเฮากะอย่างที่เห็นนี่แหละครับพี่น้อง สามตัว ตัวน้อยๆ กะพออยู่พอกินอยู่ครับพี่น้อง ปลากะสิบ่หลายปานใด เพราะว่าคันอันนี้มันสิกินดีกว่านี้ครับพี่น้อง เหยื่อมันยังคือเก่า <laughs> ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆ คือเก่าแหละครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันครับผม ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับผม จั่งบ่พลาดคลิป วันนี้เฮาก็มาลงเหยื่อไส้เดือนนะครับ เบ็ดปอมหรือว่าเบ็ดโฟม ก็หมายธรรมชาติเฮา ถือว่าพออยู่พอกินครับพี่น้อง ก็สิบ่ได้หลาย แต่ว่าก็ผลงานก็โตไคอยู่พี่น้อง โตถือว่าใหญ่เติบครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปสิพาพี่น้องไปหยังกะถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับผม มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ใส่ละสมุน สมุนหน่อยแล่นมานำ